เจ้าเกลียดนางขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ข้าไม่ได้เกลียดนางข้าชอบนางต่างหากแล้ว
นี่
เยอะเอ้ย
เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว แล้วก็บอกมา ท่านเกลียดข้ามากแค่ไหนฮะ
นี่เจ็บนะข้าเป็นอาจารย์เจ้านะ
เอาสิ หลบได้หลบไป
นี่ ช่วยข้าหน่อยสิมีคนพยายามจะฆ่าเจ้า
ข้าจะทำให้ท่านเกลียดข้าจริงๆอะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
หน้าที่นะ
เกลียดเลยสิเกลียดข้าเลย
เรามีเรื่องต้องทำนะ
นี่เจ้าอย่านะ
นี่นี่
อย่าเข้ามานะ ดูให้ดีทำเป็นว่าเจ้าเพิ่งเคยเห็นมันเป็นครั้งแรกเจ้าเห็นอะไรบอกข้ามา
ใยแมงมุม
แผนที่
ตัวเลข
เจ้าพูดอะไรนะ
ตัวเลข พวกท่านไม่เคยเป็นทหารแต่ข้าเคย ส่วนใหญ่ในค่ายทหารไม่รู้หนังสือและคิดเลขไม่เป็น เวลาต้องนับจำนวนหรือนับวันจะทำเครื่องหมายบนกำแพงค่าย แนวตั้งหนึ่งเส้นหมายถึงหนึ่งสองเส้นก็หมายถึงสอง
พอครบ5เส้น เส้นแนวนอนก็คือ5ข้าเข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่ทั้งทางวงกตหรือว่าแผนที่หรือว่าดาวหกแฉก ข้าก็เลยหาเบาะแสไม่ได้ นี่เป็นชุดตัวเลข ตัวเลข2ตัวเป็น1คำหนังสือ ตื่นได้แล้วนี่เปิดหนังสือ ตื่นแล้วเปิดหนังสือ พอข้าอ่านชุดตัวเลขอ่านคำที่เกี่ยวข้องของแต่ละเล่ม27 39 93 87
หวัง
เจ้า
เฮียน
ยื
เงียบก่อนนะ2121
ฉาง
4587
เลิก
9963
ฟาง เจ้า
8379
จิง กง
1298
ซื่อ ตี้ ยู่ ใช่ สือ
วัดเจ้ากงในฉางอัน ที่นั่นคือนรก
วัดเจ้าจิงกงถูกทำลายจากสงครามเราอาจคิดผิดไปก็ได้
ถ้าอยากรู้ก็ไปดูเลย
ขออภัย มีเรื่องอะไรเหรอทำไมพวกท่านมารวมกันอยู่ที่นี่
เขาว่ากันว่ายมบาลมาปรากฏตัวขึ้นที่นี่
ใครเป็นคนบอก
ก็ทุกคนนั่นแหละข่าวกระจายไปทั่วฉางอันแล้ว
ให้ทุกคนออกไป เราไม่อนุญาตให้ใครเข้ามา เจ้าหน้าที่จะทำงาน ทุกคนออกไป
ไปไวเลย
ไปไปไป
ไป
ไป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 เลยไป ไปไปหน่อยไป
ที่นี่คือวัดอะไรอ่ะ ทำไมข้าไม่เห็นรู้จักเลย
วัดเจ้าจิงกงเคยเป็นพระอารามหลวง ใช้เวลาสร้าง3 ปีโดยจักรพรรดิองค์แรกของราชวงศ์สุยเดิมชื่อวัดฮงชาน18 ปีต่อมาเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ หลังพระบิดาของฮองเฮาเหวินเซียน นามเจ้าจิงกงสวรรคต นางก็ตั้งชื่อวัดเพื่อเป็นเกียรติแก่เขา ในราชวงศ์ก่อนหน้า จะไม่อนุญาตให้ชาวบ้านธรรมดาเข้าไปในวัด แม้แต่ราชวงศ์ก็ยังต้องมีตราจากองค์จักรพรรดิแต่ราชวงศ์นี้ไม่มีกฎที่ว่าน่าเสียดายกบฏอันลู่ซานได้เข้ามาในเมืองพวกมันเผาวัดจนมีสภาพเป็นแบบนี้ เจ้าเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหม
มีแต่ซากปรักหักพัง จะมีอะไรผิดปกติล่ะ
อาจจะถูกฝังไว้ใต้ดินหรือเปล่า พระวัดหลวงทุกที่จะฝังสมบัติไว้ใต้ดินไม่ใช่เหรอ
นี่หัวเจ้ามีแต่ขี้เลื่อยหรือไงถ้ามีสมบัติเนี่ยพวกอันลู่ซานคงเอาไปหมดแล้ว
แล้วคนร้ายจะให้เรามาที่นี่ทำไมอ่ะ
คิดทบทวนให้ดี มันต้องมีอะไรสักอย่าง
โอ้ยน่ากลัว
พวกเจ้าทุกคนเป็นบาป คนบาปยมบาลบอกว่าพวกเจ้าทุกคนต้องตกนรก คุ้มที่18และจะไม่มีวันได้ออกมา
ให้อภัยข้าด้วยเถอะท่านยมบาล
อภัย
ให้อภัยข้าด้วยช่วยเราด้วย